สวัสดีครับ รถบ้านดีๆนะครับ วันนี้มีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ Ford Ranger 4 ประตู รถอเนกประสงค์นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะฮะ รถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ นะฮะเครื่อง 2,500 เทอร์โบ เกียร์ธรรมดาครับนะฮะ ตัวถังสวยครับ บางๆเดิมๆทั้งคันนะฮะ ตัวนี้ รถปี 2007 นะฮะ เครื่อง 2,500 เอกสาร พร้อมนะครับ จุดโอนพร้อม เครื่องนิ่มๆครับ แอร์เย็นครับ เกียร์กระปุก สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 0614939969 นะฮะ มือเดียวป้ายแดงครับ ขอบคุณมากครับ